ครับ ทีมงานสะท้านทุ่งครับ คลิปนี้เราจะมาดู การติดตั้งนะครับ สำหรับปั๊มสามสูบ แกะกล่องมาใหม่นะครับติดตั้งกับ นี่ครับเจ้าคูโบต้า แอล สามสิบหก นะครับ นี่เป็นปั๊มฉีดยาสามสูบนะครับ ก็วินเดิมที่เขาแถมมากับเครื่อง จะเป็นตัวนี้ครับเป็นหน้าเจ็ด เราก็ทด หน้าสี่นะครับนี่นะครับ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ที่มากับเครื่องนะครับ ให้หน้าสี่นะครับรอบจะได้ไวขึ้นนะครับ นี่แท่นนะครับที่เราทำเองนะครับ นี่ติดกับ รถไถคูโบต้าของเรานะครับ แอล สามสิบหก ครับ เพิ่งทำเสร็จเลยครับนี่เครื่องมือก็ยังอยู่เลยครับ นี่ทำเองนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการใส่ครับก็สามารถถอดได้ใส่ได้นะครับถอดประกอบ ถ้าไม่ใช้ก็ถอดออกได้นะครับ มาดูที่ตัวรถนะครับ ตัวรถเราก็จะขยับกล่องเครื่องมือนะครับปกติว่าจะเป็นน็อตตัวนี้นะครับ ขยับเข้าไปข้างในครับ เจาะน็อตใหม่นะครับนี่ครับ เจาะน็อตใหม่นะครับ ขยับเข้าไปข้างในนิดนึงนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมี เจาะน็อตตรงนี้สองตัวนะครับเพื่อจะเป็นตัวล็อกนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มาเจาะตรงนี้นะครับอันนี้ใช้เจาะเอานะครับ ตรงร่มนะครับ สองรูครับเป็นตัวค้ำนะครับโอเคเดี๋ยวลองประกอบดูครับ นี่นะครับ ก็นี่ครับน็อตที่เราเจาะไว้นะครับ นี่ แท่นเราก็เจาะ นะครับแล้วก็ใส่น็อตเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็ แท่นของเราก็จะมีตัวค้ำด้วยนะครับกันโยกนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ ใส่ นี่ครับน็อตนะครับใส่น็อตเอานะครับตัวนี้ ก็ตัวนี้นะครับ โอเคครับนี่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ น็อตสี่ตัวนะครับนี่หนึ่ง สองนะครับ ก็ สามสี่ตัวนะครับ นี่ก็ออกมาแบบนี้ครับอ่ะเดี๋ยวเราเอา ปั๊มมาใส่เลยนะครับเราก็เจาะรูแล้วนะครับ นี่ครับ ลักษณะก็แบบนี้ครับ นี่ก็เกือบติดกล่องเครื่องมือนะครับหรือว่าเปิดใช้งานได้ปกติ ส่วน หัวปั่นนะครับก็เราต่อมาจาก ตัวเครื่องนะครับนี่นะครับ แล้วก็ไปต่อเพลามานะครับ โมเล่ตัวนี้เป็นหน้าเจ็ดนะครับ เจ็ดขับสี่นะครับ เอาน็อตล็อกเอานะครับ โอเคแล้วใส่สายพานนะครับ นี่ครับใส่สายพานนะครับ นี่สายพานก็ ไม่ได้ตึงมากนะครับนี่นะครับ หย่อนๆอยู่นะครับก็ จะไม่ดึงเอ่อ ตัวยอยตัวนี้เท่าไหร่นะครับตัวต่อยอยออกมานะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่จนตึงมากนะครับ นี่ครับ โอเคครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปทดลองดูครับ เดี๋ยวเอาสายน้ำมาต่อนะครับ ตัวนี้ใหม่แกะกล่องเลยนะครับปั๊ม นี่ครับสายพาน วินหน้าเจ็ดนะครับ แล้วก็ไปขับที่สี่ที่ปั๊มนะครับ ตัวนี้ก็สามารถ ใส่เพิ่มได้อีกนะครับยังไม่ติดนะครับอาจจะเป็นหน้า หน้าแปดได้นะครับเราไม่ต้องเร่งเครื่องมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อสายยางเลยครับ ตัวนี้ สายดูดนะครับตัวนี้สายกลับครับ อ่ะนี่ครับ นี่เราใช้ วินหน้าสี่นะครับแล้วก็ที่เครื่องหน้าเจ็ดนะครับ ที่รอบเครื่องนั้น หนึ่งพันห้าร้อย รอบนะครับ พันห้าร้อยครับ แล้วก็ พี ที โอ เจ็ดร้อยห้าสิบครับ นี่ครับ พันห้าร้อยรอบนะครับ ผมจะลองเดินเบาดูครับ นี่รอบเดินเบานะครับที่หนึ่งพันรอบนะครับ ถ้าเรา จะให้ออกแรงขึ้นก็ต้องเพิ่มวินตัวนี้ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ นี่รอบเดินเบานะครับ โอ้เดี๋ยวเราจะลองเอาสายมาใส่ดูครับ ก็เราก็จะถอดเฉพาะตัวปั๊มออกนะครับ นี่น็อตนี่นะครับตัวนี้ยังไม่ใส่นะเดี๋ยวจะถอดออกนะครับ แล้วสำหรับแท่นแล้วก็ ติดไว้กับตัวรถแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีถังแล้วนะครับถังที่เราทำไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราชมเต็มๆใน คลิปต่อไปครับการทำงานนะครับ อันนี้เราเพิ่งติดตั้งตัวปั๊มเสร็จนะครับ อันนี้รอบที่พันห้านะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ